มีระเบิดไหม
Frag out. Shooting out an arc star.
เก็บแล้ว
ก่อแตกก่อแตก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Reloading. Enemy kill.
น็อกสองน็อกสอง
ไปก่อนละ
Enemy shield.
ตรงนี้ตรงนี้ตัวท้ายตัวท้ายตรงนี้
Enemy down.
ไม่มีใครเลย
นี่โอ้
ก่อแตกตาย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 
โอ้ ไม่มีเฮียอะไรนะ
ดีดีดี
Recharging shield.
เอ้า เดินมาตั้งนานเลยไม่มี backpack เฮ้ย อีกที่หนึ่ง
ต่อถอยก่อน เฮ้ยดาบมาดาบมา
จะตายจะตายดาบจะตายดาบจะตาย
หาย
โอ้ยพ่อมึง โอ้ยดาวอ่ะ
มีดาบอีกตัวมีดาบอีกตัว
หายแล้ว
พอแตกแล้วดาบอะ นอน
สวย ขบวนขบวนขบวน
มันมีดาบตัวที่กายปืน ล้วน
Getting shot. Reload.
ปืนแท้กาแฟไทย
สวย
Stop that. You're too young to disappear.
เฮีย เพื่อนกูโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะ
That was the last of them.
อย่าให้กู จับ Flatline ปืน
I hope they saw that back home.
สุดโหด
Stop that. You're too young to disappear.
กูได้ยินเสียงคนมาอีกแล้วปะ
มึงไม่เปลี่ยนก่อนละต่ออย่าเป้าทำไม
ไม่มี
ของมันกากไอ้พวกนี้ เอาใช้ skill ทำไมเนี้ย
<laughs>
ไอ้เฮียนี่หลอน โอ้โหแล้วเกาะเฮียกูจำใจใช้ก็ได้วะ
Recharging shield.
เกาะแม่งโคตรกากเลย
นี่ชิ ว
Shield battery here.
นั่นดาบ
I need restoration. Healing.
มาอีกตี้เปล่า
เอาลอง
มาอีกเปล่าแน่จริงก็มาดิ มึงก็โผล่มา
ปากโคตรดีอ่ะ
ขออีกตี้ได้ไหมขอแบบเดือดเดือด อยากเดือดกว่านี้
มีปืนอะไรที่กู จะได้ไอ้เนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย Flatline วะ ไลน์ก็น่าสนเอา Flatline มา สุดไปเกียต่อพากูโอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยต่อ
น็อก
โอ้โห
มันไม่เห็นกูมันเห็นกูมาไง <chuckles>
โหกูจะรั่ว
เฮ้ยนี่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 
The enemy team.
ดาบมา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 
โอ้โห กูจะรวยต่อไหมกูโผล่กูโผล่มาเจอเลย
Casting a frag.
ทำไมกูเดินไม่เห็นเจอเลยวะไอ้กบอล มึงไม่กล่าวหา
ไอ้ต่อถอยต่อ
ดาบมาแล้ว
ถอยมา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 
ดาบแท้กาแฟไทยมาแล้ว
Pierced by the earth.
เฮ้ยระเบิดมันเยอะจังอะ
มันมีฟิวมันมีฟิว ปั๊มก่อนได้นะ
My shields need a bit more power.
ไม่มีระเบิดอ่ะ
Keep getting better.
อยู่ได้ปลาคืน บ้างไม่
Need to recharge my shields.
ไอ้วงมาจากที่เรามานี่
เฮ้ยมันโดนอีกตี้เสือก
ไปช่วยมันดิ
ยิงไม่โดนเลยว่ะสไนกู เฮ้ยชิดมึงชิดมึงมีลงไปแล้ว
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
Enemy shield is broken.
น็อกไอ้เหี้ยตัวดาบ
Reload.
ปัญญาอ่อน
Dropped an enemy.
Reloading.
ไม่ใช่ดาบดาบมันไม่หล่นหรอวะ
ตาย
อ้าวอุ้ยเหี้ยเข้าหัวเลยเหรอโหดเกินน้อง
เออ
That squad is gone.
อีกมีอีกตี้มีอีกตี้หลังกูก็มีหลังกูก็มีหลังกูมีตี้นึง
ขึ้นมาก่อน ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
Reloading.
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ มีฝั่งนี้มีวิ่งก่อนวิ่งก่อน
Never mind.
regroup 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 regroup
โอเค
ไอ้ไอ้เหี้ยต่อไปไหนอีกเนี่ย
ไปบวกไง
โดนเจ็ดสิบเกาะฟ้า
เฮ้ยเหี้ยกายแม่ง เหี้ยพลปืน sniper ของ
เอาแตก จะตายแล้ว
ระวังหลังเข้านะเดี๋ยวกูดูหลังเข้า
ไม่เห็นแล้วว่ะ
เฮ้ยเสียงตีน
เฮ้ยมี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 ปะ
เสียงตีนบนหัวบนหัว โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ ที่บ้านที่บ้าน
ถอยมาก่อนไปหายต่อก่อนไอต่อตรงนั้นมีนะมีมีหลายตี้นะตรงนั้นมีอีกตี้นึงอยู่ฝั่งนี้
เออมีตี้หนึ่งตายไปแล้วอีกตี้หนึ่งอยู่ในบ้าน
ในบ้านกูเนี่ย เฮ้ยบ้านหน้ากู
Nope. Get
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งหน้ากูมี
หวยเอ้ย
ดาบ
Arc star.
ตายฝั่งนี้ตายเหลือฝั่งมึง
โอ้โหหน้ากูเนี่ย
Recharging shield.
ไม่ใช่ไม่เอาหน้ากูก่อนวะโอ้โห
กูไปโดนตัวหลังอยู่ไง
มีอยู่คนเดียวเมื่อกี้
Casting a frag.
เชี่ยใกล้ๆก็มีไปโอ้โห
Dog pierces through.
ต่อหลังมึง จะตายแล้วตัวดาบ
Broken enemy shield. Shot. Reload. Another squad is on.
โอ้ยสัตว์
My shields need a bit more power.
กูลองไปช่วยต่อไหวไหม
ไป
And there.
นี่ต่อหน้ากูตายตายตาย
โอ้ย
เหลือตรงมึงปั๊มไปปั๊มไปเดี๋ยว cover ให้ เย็ดแม่ทำเพื่อนกู
เก็บแล้วตัวนั้นไม่มีเกราะด้วยเลือดก็เหลือน้อย
ยิงไม่โดนว่ะ
น่าจะหมดละ
ตีไปก่อน
ต่อไปเก็บไปเก็บกูแล้วไปรีเกาะกูได้ปะ
วู้ฮู้
สนุกไอ้สัส
Strong enough to
โอ้ยคุยไปเก็บ กระสุนก่อน ด้วย
forty-five seconds to put yourself in the ring.
<chuckles>
ชุบตรงไหนได้บ้างอะ
น่ะ น่าด้านหน้าได้
นี่นี่นี่รีบรีบไป
โอ้เหี้ยตก
ไปต่อไปไหน
ดาบก็ไม่อาจสู้ลูกซอง
Come on, the ring's closing in ten seconds.
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
หัวใจ
มีกระสุนให้กูเยอะๆไหม โอ้โห
None of us are in the ring. We need to center ourselves there and fast.
ไปไป เอ้ยมึงล็อกทำไมเนี่ย
จะฆ่าพวกเรา วงมาเลย <chuckles>
Care package over there.
อินดี้แพนซูมระวังนะเว้ยเหลือแค่สี่ตี้
Pierce through the mundane.
วงแค่นี้ กูแจกตรงนี้แหละพวกมึงไปสู้นะ
ข้างหน้าเหมือนมีคน
Zipline there.
ไม่โดนได้ไงวะกู
พูดพ่อมึง
อ๋อ
สำลักควันตายเหี้ย
อยู่แถวนี้ก็รอดนะเว้ยเดี๋ยว
ฝั่งนี้มี ตี้หนึ่ง
Enemy there.
โอ้ยยังเดียวโดนได้ไงอีกเนี่ยยังไม่หมดอีกกับควันมึงอ่ะ
กูเสียวฝั่งเนี้ ย
Go here. Hurry.
Care package over there.
ไม่ไม่มีแล้วฝั่งนั้นอ่ะ
เหรอ
อืม
เสียงอะไรวะใกล้ๆเลย
นี่นี่นี่บนนี่ขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นทางกูขึ้นมาทางกู
เสียงมันใกล้มากเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้มีเอ้ยตรงนี้ใช่ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยนี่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  ตรงนี้ปะ
ใช่
เชือกกระสุนไลท์ก็ไม่
One minute.
พอว่ะไอต่อมีกระสุนไลท์อะไร
Ring's not far.
มีเอาไปสองแม็กไป
โอ้โห
กูมีสองร้อยกว่า ข้างบนกำลังนัวข้างบนนัว
Placing a portal.
เฮ้ยมัน air strike ต่อแล้ววะ
Arc star out.
ก็แตก
น็อก โอ้ยบนหัว
Form.
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
Dark pierces through.
ปั๊บก่อนปั๊บมึง เฮ้ยรีเกาะแม่งเลยแล้วกัน
Come on, the ring's closing in ten seconds.
อยู่ไหนวะ
Fire.
หลังกูดาบ
That enemy is broke.
คอแตก นอน
ตาย
In progress. Recharging my shield.
แป๊บนึง
ตายเหลืออีกตี้
อะไรนะ
That was the last one. We came together,
อ่า
they fell apart.
อยู่แถวนี้แหละ
น็อกเหลืออีกตัว
Enemy down.
ห้าสองห้าสองห้าสองเขาเลือด
นี่สอง
สวย
<laughs>
สองร้อยเมตรไอ้สัส
Stages. This is the stage where you vanish.